โอ้โหด็อกเตอร์เริ่มกันเลยด็อกเตอร์ เอาชืบ ยังไง เฮ้ย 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 เอาเจงแด้
Disarm you. 'Cause baby, I just wanna love who you really are. Who you really
อ่ะสวัสดีครับพบผมในเกม PoKe SaGa ในเซิร์ฟจีนกันอีกแล้ว เพื่อนๆลองไปดูตรงเพชรของผมนะฮะ ตอนนี้ได้เกินมาจาก สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด วันนี้เราจะมาสุ่มในเซิร์ฟจีนอีกครั้งหนึ่งอ่ะมีน้องๆถามว่าผมไม่เล่นเซิร์ฟไทยแล้วหรอ ผมยังเล่นอยู่นะครับ ผมยังเล่นอยู่ ผมยังไม่รู้ว่าจะลงอะไรดีเลยอ่ะ ไม่รู้จะลงอะไรก็พยายามเก็บเพชรอยู่ตอนนี้ก็เก็บเพชรได้ประมาณ เจ็ดพัน กว่าๆแล้ว ก็เดี๋ยวก็จะมาเปิดกันเลย ถ้าเก็บพอแบบเดี๋ยว อีกอีกเก็บอีกสักหน่อยหนึ่งอ่ะเซิร์ฟไทยอ่ะ เก็บเพชรอีกสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวจะมาเปิดทีเดียวเลยอ่ะ โอเคเรามาเปิดเซิร์ฟจีนกันก่อนดีกว่า ไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะวันนี้ โอเคมาดูกันเลย เดี๋ยวดูดูดูอีเวนต์ไง อ๋อ ถ้าสุ่ม อ๋อใครจะไปได้วะเนี่ย กิจกรรมเดี๋ยว โอเคเราไปสุ่มกันเลย ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กับด็อกเตอร์สุดหล่อแล้ว โอเคแล้วด็อกเตอร์เริ่มได้เลยสุ่มสิบครั้ง เออ เกิดอะไรขึ้นครับโปเกมอนเต็มเหรอ น่าจะใช่นะครับ โอ้โห โปเกมอน ไม่ใช่เต็มธรรมดาฮะเกินฮะผม ย่อยฮะอันนี้ต้องย่อยสลายฮะผม โอเคย่อยเสร็จแล้ว เรามาหาด็อกเตอร์ โอ้โหด็อกเตอร์เริ่มกันเลยด็อกเตอร์ เอาชืบ ยังไง เฮ้ย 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 เอาเจงแด้ เย็ดได้เทพใช่เทพปะ หรือเป็นโปเกมอนในตำนานเนี่ย เย็ด โอ้โห อันนี้ของจริงฮะ โอ้ย สุดยอดเราไปดูตัวต่อไปเลย เฮ้ย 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 ดีป่ะ ดี นี่รอบนี้แบบโอ้โหอลังการงานสร้างว่ะ เปิดแม่งอีกครั้งหนึ่ง อุ้ย เอ้าเน็ตเป็นอะไรอีกอะ เฮ้ยนี่ยังเจ๋งอะ เชดโด คือแบบ สุ่มเซิร์ฟไทยมาตั้งหลายรอบ ไม่เคยได้ ดีเท่ากับเซิร์ฟจีนเลย เซิร์ฟจีนเป็นอะไรที่ สุ่มอะของจะหาง่ายมาก คือของจีนจะหาง่ายมาก ของเทพของอะไรเนี่ย ถ้าเล่นเซิร์ฟจีนเนี่ยจะหาง่ายมาก เพื่อนๆลองสังเกตตัวนี้ดู ไอ item เนี่ย ไอ สี่ เวลสี่เวลสามเวลสี่เวลสี่เต็มเลย โอเค เรามาดูเทพกันเลยดีกว่า ว้าว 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 โอ้ ใช่เทพหรือเปล่าฮะ ผมไม่แน่ใจนะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์กันบอกด้วยว่าตัวนี้เป็น ตัวอะไร เป็นเทพหรือเป็นโปเกมอนในตำนานนะฮะ ว้าว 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 สุดยอดไปเลยฮะ ว้าว โอ้โห ที่โคตรดีใจอ่ะ คือ ไม่คิดว่าจะได้เทพอ่ะ ว้าวเลย นี่ว้าวเลย ไม่คิดว่าจะได้เทพอันเนี้ย โอ้โห สุดยอดนะท่านผู้ชม ว้าวว้าว เอาให้มันเดินตามผมเลย แล้วเจ้าเจ้านี้ เจ้าตัวนี้โหดไหมครับเนี่ย อ่า เพื่อนๆบอกกันด้วยนะครับว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันโหดหรือเปล่า คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับผม โอ้โห อันนี้มันได้ครบเลยนี่หว่า เยโด โอเค ว้าว ว้าว ผมขอ เอาไปลอง skill ก่อน เดี๋ยว โอเค ไปกดผิด ว้าว ว้าวเกินไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเอาไปลอง skill กันก่อนเลย ไปบุกเดี่ยวบุกเดี่ยวฮะ ลองไปบุกเดี่ยวเหมือนเดิมนะครับผม โอเค เราจะตัวนี้ไปบุกเดี่ยวฮะ โอ้ไม่พอฮะ นี่แหละ โอเคเราจะมาดูว่า skill มันเป็นยังไงนะโอ้โห ฟาบมา สง่าสง่า นี่จะเป็น skill ดินนะฮะโอ้โหเป็นแบบกระจายด้วย ทำ damage แบบกระจายอันนี้ก็ได้ ไออันอันแรกน่าจะเป็นหินอันสองเป็นดิน อันสามนี่ไม่รู้ฮะ ภาพ อ๋อ น่าจะเป็น มันคืออะไรอะลมเหรอ โอ้ บินด้วยฮะน่าจะเป็นลมฮะพอใส่ ulti แล้วก็จะบินโอเคดีอยู่ดีอยู่ ฟาบอืม โอเคเลยตัวนี้ ถ้าปั้นน่าจะโหดอยู่นะ อ๋อโอเคครับ วันนี้ไม่มีอะไรแล้ว โอ้โหดีใจมากได้ตัวเทพมา โอเค สำหรับเพื่อนๆที่สนใจในเซิร์ฟจีนนะครับ อย่าลืมเอ้ยก็ ไปดูในช่องผมได้ในช่องผม มีสอนโหลดอยู่นะฮะเซิร์ฟจีนโอเคแล้วก็สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็มีผมอยากจะถามอะไรอย่างหนึ่งก็ ไอ้ intro อันใหม่ของผมเป็นยังไงบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า อยาก แบบว่าอยากติชมอะไร intro ผมก็บอกได้นะครับ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย ยูฮู